รักแท้ของคนอังคาร คนวันอังคารนะ เวลาที่มีความรัก กับเวลาที่คนรักนะ กลายเป็นคู่แท้อ่ะพูดง่ายๆจากคู่รักกลายเป็นคู่แท้เนี่ย เราอย่าลืมนะ ต้องเข้าใจตัวเอง แล้วเข้าใจคนที่เป็นคู่รักก่อน เพื่ออะไร อ๋อ เพื่อจะได้รู้ว่าจากคู่รักเนี่ย จะกลายมาเป็นคู่แท้ได้หรือไม่ อันดับแรกเราเข้าใจตัวเองพื้นฐานของคนอังคารเป็นคนไง คิดเร็วพูดเร็วทำเร็ว ปากตรงกับใจนะ ค่อนข้างห้าว ค่อนข้างแสดงออกเป็นผู้หญิงก็แมนแมน เป็นผู้ชายนี่ก็แบบค่อนข้างที่จะตัดสินใจเร็วลงมือเลย เปิดวงก่อนเลย ลงมือก่อนเลย <laughs> แล้วก็ที่สำคัญคืออังคารจริงใจมาก คิดอย่างไรพูดอย่างนั้นไม่มีบิดเบือนคำพูดนะ แล้วที่สำคัญก็คือคนวันอังคารน้ำใจสูง แล้วน้ำใจสูงเนี่ยนะ ไม่ใช่ว่ากับถิ่นฐานเดียวคนเดียวนะ คนอังคารนี่ชอบ เดินทางท่องเที่ยวไปไหนมาไหน หรือแม้แต่ถ้าเกิดว่าอยู่กับที่เนี่ย ก็ยังผูกสมัครรักใคร่กับคนรอบข้าง ถ้าคนที่เป็นคู่รักอังคารเนี่ย พวกเราอังคารนะ ต้องรู้ธรรมชาติตัวเองว่า ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบที่จะมีมนุษยสัมพันธ์กับคนดี แล้วก็บางทีก็ไปโน่นมานี่ ดังนั้นเนี่ย การที่เรามีคู่รักเนี่ย ที่เรียนรู้ดูใจกันเนี่ย แล้วชอบเดินทางเหมือนกัน ถือว่าดี ชอบที่จะมีน้ำใจไปไหนไปกัน แล้วก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เหมือนกัน ถือว่าดี แล้วก็เรียนรู้ที่จะให้อภัย เวลาที่เราบางทีคิดเร็วไปนิด พูดเร็วไปหน่อย ถูกบ้างผิดบ้างเกินบ้างขาดบ้าง ถือว่าดี คือถ้าหากว่าในช่วงจังหวะที่เป็นคู่รักกัน คนอังคารมีคนรักแล้ว ถ้าไม่ผ่านในเรื่องพื้นฐานนะ เช่น ชอบเดินทางเหมือนกัน ชอบมีน้ำใจกับคนเหมือนกัน แล้วก็เรียนรู้ที่จะให้อภัยได้ เพราะพูดตามตรงนะอังคารจะผิดบ่อย เพราะด้วยความที่สมองเร็ว ปากเร็วมือเร็วอีกต่างหากเนี่ย ถ้าคนเข้าใจกันก็เรียนรู้จะเข้าใจและให้อภัยกัน แต่ถ้าคนรู้สึกว่าไม่ให้อภัยกันได้ง่ายๆ ก็อาจจะไปต่อกันไม่ได้ แต่ถ้าใครที่เป็นคู่รักของคนวันอังคารนะ เรารู้ธรรมชาติ เราเรียนรู้และเข้าใจและให้อภัยเขาได้ อ๋อ อังคารเขาอาจจะคิดเร็วพูดเร็ว อ่า เราพร้อมที่จะอภัยล่วงหน้า อังคารเขามีน้ำใจเราพร้อมที่จะ support เขา อังคารเขาอาจจะซุกซนหรือว่าชอบทำอะไรนอกกรอบ เราพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวเข้าหากันอะไรกันได้ ไม่ได้บอกว่าต้องยอมอย่างนั้นแต่ว่าบางทีอ่ะในบรรดาเจ็ดวันอังคารมีความเป็นเด็กสูงที่สุด คนที่เป็นคู่อังคารนั้นน่ะ ก็มีแนวโน้มสูงนะว่าจะเป็นคนที่ถ้าพูดบ้านๆเขาเรียกเอาอยู่ เอาอยู่กับอะไร กับลักษณะของของอังคารที่เขาอาจจะไม่อยู่ในกรอบสักเท่าไหร่ แบบไม่ฝืนตัวเองนะคือถ้าเป็นคู่อังคารเรารู้สึกว่าเออมีความรักเขาบริหารนี้ได้ก็จะก้าวข้ามจากความเป็นคู่รักมาเป็นคู่แท้จนได้เพราะว่าในระยะยาวแล้วเนี่ยคนที่เป็นคู่แท้อังคารเนี่ย จะต้องดูแลเขาเนี่ย เหมือนกับว่าเหมือนเขาเป็นลูกคนหนึ่งเลยอ่ะ คือไม่จำเป็นว่าจะต้องไปนั่งเลี้ยงอะไรอย่างนั้นแต่หมายถึงว่าวิธีคิดที่เราคิดกับเขาเนี่ยจะต้องเรียนรู้ที่จะเมตตาเขา ให้อภัยเขาเพราะเขาจะคิดผิดพูดผิดทำผิดบ่อยๆแต่มันไม่ใช่เรื่องที่หนักหนาสาหัสอะไรมันเป็นเรื่องของ ความเข้าใจในธรรมชาติเขามากกว่าถ้าเกิดวันอังคารมีคู่ที่เรียนรู้เข้าใจและก้าวข้ามจากคู่รักเป็นคู่แท้ได้จะเป็นความรักที่ก่อให้เกิดความสุขทั้งสองคน ส่วนวันอังคารคนไหนที่ฟังอาจารย์อยู่รู้สึกว่า เราอยากมีคู่ที่เป็นลักษณะที่เป็นคู่แท้จริงๆพัฒนาจากคู่รักเป็นคู่แท้ได้เราก็ต้องมีพลังเสน่ห์ในการที่จะดึงดูดให้คนเนี่ยเขาเข้ามาผูกสมัครรักใคร่แล้วก็เรียนรู้แล้วก็เข้าใจแล้วก็กลมกลืนจนเป็นคู่แท้ในที่สุดได้อาจารย์ปลุกเสกวัตถุมงคลเอาไว้นะ ขึ้นอยู่กับว่าคนของ อังคารเนี่ยพวกเราเนี่ยคนวันอังคารเนี่ยถนัดแบบไหน ถนัดจะสวมใส่เอาไว้ ก็ใช้วัตถุมงคลอย่างหนึ่ง ถนัดที่จะพกพาเป็นจี้หรือใส่กระเป๋ากระเป๋า ก็ใช้อีกอย่างหนึ่งคือวัตถุมงคลที่มีพลังเสน่ห์นะที่อาจารย์ปลุกเสกไว้จะดึงดูดให้คนวันอังคารเนี่ยมีอำนาจแห่งพลังเสน่ห์ดึงดูดให้คนเข้ามาให้เราเลือก ผูกจิตผูกใจมัดจิตมัดใจให้เขานะมีความรู้สึกอยากอยู่ใกล้เราไม่ยอมไปไหนไกล นี่คือวัตถุมงคลที่อาจารย์เตรียมไว้ให้บูชาสำหรับคนวันอังคารที่อยากมีพลังเสน่ห์สูงสุดขอให้พบรักที่แท้จริง